เปิดแล้วนะคะ สาขาใหม่ของ Hoop Station ที่ M Sphere ร้านสวยงามลวดลายกราฟฟิตี้สุดเท่แถมมีสนามให้ซ้อมมือกันด้วยค่ะสำหรับโค้ดส่วนลดเดือนมกราคมคือ HS Mania ใช้กับการสั่งซื้อออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ www.hoopstationth.com ใส่โค้ดทุกการสั่งซื้อนะคะ NBA ประกาศผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ 14 Cavs จัดการกับ Clippers ต้อนรับการกลับมาของ Evan Mobley Lakers แผ่วเจอ Rockets ขยี้ซะปวดใจ Denver Nuggets มอบความพ่ายแพ้ให้ Doc Rivers กับเกม Milwaukee Bucks เกมแรก เบนซิมมอนกลับมาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวแกมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะเพื่อนๆมีการแข่งทั้งหมด 12 คู่แล้วก็แต่ละคู่เนี่ยสนุกแล้วก็มันทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
ที่สำคัญในแข่งเวลาใกล้ๆกันด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากพลาดชมการแข่งขันที่แข่งเวลาใกล้กันแบบนี้ต้องทำแบบ NBA เลยค่ะ สมัคร NBA League Pass สามารถดูพร้อมกันได้ 4 เกมใน 1 จอคอม แอดมินเอเนี่ยใช้2 Account ของตูนอีก1 Account หมายความว่าเขาสามารถดูพร้อมกันได้ถึง 8 เกมค่ะ 2 จอคอมนะคะ ไม่พลาดเลยดูกันให้ตาลายไปเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์นะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมค่ะ ขอไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าหากใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆจากพวกเราทั้งคู่ค่ะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เกมในวันนี้เดี๋ยวเราไปตามข่าวข่าวรอบลีกกันซะหน่อยค่ะ
ครับ
มีเรื่องน่าสนใจมากมายเลย
ใช่ครับ ทั้ง NBA เนี่ยประกาศผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ 14 นะครับ หรือประจำวันที่ 22 ถึง 28 มกราคม ฝั่งตะวันตกได้แก่เดวินบุ๊กเกอร์ของ Phoenix Suns เขานำทีมชนะ 2 แพ้ 2 นะครับ ด้วยผลงานโกยแต้มที่สุดยอดมาก ๆ เลย ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 42 แต้มนะครับ 5 rebound ด้วยการยิง field goal ระดับ 63.9%เรียกว่ากดแต้มกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับ การคว้ารางวัลนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ 2 ของตัวเดวินบุ๊กเกอร์ในฤดูกาลนี้และในภาพรวมทั้งหมดถือว่าเป็นครั้งที่ 9 ในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขานะครับ Phoenix Suns กลายเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีม ที่สามารถมีผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ 2 สัปดาห์ติดนะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เป็นเควินดูแรนต์และมาเป็นสัปดาห์นี้ก็เป็นเดวินบุ๊กเกอร์ ในส่วนของฝั่งตะวันออกนะครับเป็นใครไปไม่ได้ครับนั่นคือพญากวางยานิสอันเทตกุมโป เขานำทีมมิลวอกกี้บัคส์ชนะ 3 แพ้ 1 โดยผลงานที่ร้อนแรงมาก ๆ เลยนะครับระดับ 29.5 แต้ม 14.5 rebound แล้วก็ 8.3 แอสซิสต์เขาทำ triple double ในเดือนมกราคมนะครับระดับ 5 ครั้งนี่คือมากที่สุดในชีวิตการเล่นในเดือนเดียวของตัวยานิสเอง การคว้ารางวัลนี้ก็เป็นครั้งที่ 2 ของตัวเขาในฤดูกาลนี้ครับและในภาพรวมทั้งหมดนี้เป็นการคว้ารางวัลครั้งที่ 23 ในชีวิตการเล่นของตัวเอง ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนจริงๆครับเหมาะสมมากๆเลย
ใช่เลยค่ะ ผลงานยอดเยี่ยมทั้งคู่เลยนะคะ โดยเฉพาะเดวินบุ๊กเกอร์ช่วงนี้เนี่ยไม่รู้เป็นไร เดินหน้าโกยแต้มเป็นว่าเล่นเลยค่ะ ทีนี้เราไปตามอาการบาดเจ็บของจูเรสแรนเดลกันซะหน่อยนะคะ เบื้องต้นเขาต้องเบรกจากการแข่งขันเพื่อพักฟื้นอาการไหล่ขวาหลุดค่ะ ประมาณ 2-3 สัปดาห์แล้วก็รอประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังโชคดีค่ะที่ผลจาก MRI เนี่ยไม่พบความเสียหายรุนแรง อย่างไรก็ตามค่ะทางทีมเนี่ยต้องทำการตรวจสอบเพิ่มเติมเพื่อให้มั่นใจว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องการการผ่าตัดหรือไม่จูเรสแรนเดลนะคะบาดเจ็บค่ะในเกมที่เจอกับไมอามี่ฮีทในช่วง
อืม
quarter สุดท้ายชนกับไฮเม่ฮาเคสจูเนียร์ที่พยายามดักเอาฟาวล์นะคะ ตัวของเขาเนี่ยนะคะถ้าหากว่าไม่เจ็บหนักจริงๆค่ะยังไงเนี่ยเขาก็จะลงสนามทำการแข่งขันไม่พลาดการแข่งขันแน่นอน
อืม
เพราะว่าตั้งแต่จอยกับทีมนิวยอร์กนิกส์ในปี 2019 ค่ะจูเลียส แรนเดิลพลาดการลงสนามในฤดูกาลปกติเพียงแค่ 44 ครั้งเท่านั้นเอง ถ้ายังไงนะคะ พวกเราแฟนบาสค่ะก็เป็นกำลังใจให้จูเลียส แรนเดิลเนี่ยหายไวๆ แล้วก็กลับมาลงสนามทำการแข่งขัน เพราะว่าตอนนี้ผลงานของนิวยอร์กนิกส์เนี่ยมาดี แล้วก็ลงตัวเข้าที่มากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ เป็นอย่างที่แอดมินตุนพูดจริงๆนะครับนิวยอร์กนิกส์ตอนนี้เนี่ยกำลังเข้าที่แล้วก็มาดีมากๆเลย ก็ขอให้ตัวของจูเลียสแรนโดเนี่ยไม่จำเป็นถึงขั้นต้องผ่าตัดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผ่าตัดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ 2-3 อาทิตย์อย่างแน่นอน อาจจะเป็นหลายเดือนอยู่พอสมควร นี่ก็ก้าวเข้าใกล้เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลแล้วนะครับ แต่ในเกมวันนี้เนี่ยที่พวกเขาไปเยือนชาร์ลอตฮอร์เนตไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าชาร์ลอตฮอร์เนตเนี่ยก็ไม่มีลาเมโลบอลที่ก็มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้านะครับเบรกเป็นเกมที่ 2 ติดต่อกัน ทางนิวยอร์กนิกส์เนี่ยก็ใช้ตัวของ Precious Achiuwa นะครับลงแทนจูเลียสแรนโดวันนี้ทางนิวยอร์กนิกส์เนี่ยก็สามารถเอาชนะไปได้สบายๆตามคาดนะครับนิวยอร์กนิกส์ถือว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดนะครับในยามที่เจอกับทีมที่มีผลงานต่ำกว่าระดับ 50% นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่หลายต่อหลายทีมเนี่ยควรจะต้องเอาเยี่ยงอย่างนิวยอร์กนิกส์มากๆนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยชนะไป
จริง
20-21 เกมแล้วนะครับยามที่เจอกับทีมระดับแบบนี้พูดง่ายๆคือเจอกับทีมที่เป็นรองกว่าเนี่ยพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้หมดเลยนี่คือสิ่งที่เป็นจุดแข็งของนิวยอร์กนิกส์ในฤดูกาลนี้มากๆเลยครับ
ที่ฟังแล้วยิ้มอยู่ค่ะเอมิเน่พอฟังแล้วมันเจ็บปวดเหลือเกิน
เหมือนกัน
นิวยอร์กนิกส์ตอนนี้นะคะ ชนะ 7 เกมติดต่อกันแล้วค่ะ อยู่ในอันดับ 4 ของฝั่งค่ะ ยอดเยี่ยมจริงๆ เราไปต่อที่เกมต่อไปกันเลยค่ะ LA Clippers เดินทางไปเยือน Cleveland Cavaliers ถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกจาก 2 ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลนี้ Cleveland Cavaliers พวกเขาได้ Evan Mobley กลับมาลงสนามทำการแข่งขัน เริ่มเกมมาค่ะ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยต่อสู้กันได้เป็นอย่างดี แต่ว่าปัญหาของ LA Clippers ค่ะ วันนี้นะคะมีการทำแต้มที่ไม่ดีการยิงไม่ดีเลยค่ะคาวายเลเนอร์ดเนี่ยเจอปัญหาการฟาวล์ตั้งแต่ในช่วงต้นเกม ส่วนพอลจอร์จวันนี้ยิงไม่ดี แล้วก็เจอปัญหาการฟาวล์จนกระทั่งฟาวล์เอาออกไปในช่วงท้ายเกม Cleveland Cavaliers พวกเขาสามารถขึ้นนำได้ตั้งแต่ในช่วงท้าย quarter ที่ 3 แล้วก็สามารถรักษาการนำโมเมนตัมของเกมค่ะ ไม่ว่า LA Clippers จะพยายามไล่ตามอย่างไรก็ตาม ก็ทำไม่ได้นะคะ เป็น Cleveland Cavaliers ค่ะที่วันนี้ชนะไปได้ 118-108 ขึ้นนำซีรีส์ฤดูกาลปกติ 1-0 เป็นไงบ้างคะมิเน่ LA Clippers ของ NBA ที่บอกว่าจะไปสูดอากาศ สูดแต่ขอถ้าสูดอากาศอีกทีนี้ NBA Finals ต่ำกว่า NBA Finals ถือว่า fail เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
ครับ คือในเกมวันนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าการกลับมาของเอเวนโมบรีเนี่ยค่อนข้างมีผลกับเกมบุกของ LA Clippers มากๆย้อนกลับไปในเกมที่เจอกับ Boston Celtics เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าผู้เล่นของ LA Clippers สามารถโจมตีวงในได้อย่างต่อเนื่องแต่พอคลิปแลนด์เขามีเอเวนโมบรีมีเจเลตอาเลนเนี่ยมันก็เลยทำให้การโจมตีวงในไม่ค่อยต่อเนื่องครับประกอบกับในเกมวันนี้เนี่ยการยิงระยะกลางการยิง 3 คะแนนของ LA Clippers ไม่ดีเลยโดยเฉพาะตัวหลักของทีมทั้ง 3 คนนะครับไม่ว่าจะเป็นพอลจอร์จเจมส์ฮาร์เดนหรือว่าจะเป็นคาวายเลเนอร์ดเนี่ยกว่าที่ทั้ง 3 คนจะมายิง 3 คะแนนได้เนี่ยก็ในช่วง quarter ที่ 3 มันก็น้อยเกินไปมันก็เลยทำให้จังหวะในการเล่นต่างๆของทีม LA Clippers เนี่ยค่อนข้างสะดุดโดยเฉพาะพอลจอร์จเนี่ยครับนอกจากจะเจอปัญหาการฟาวล์วันนี้การยิง3เนี่ยไม่ดีเลยยิงยังไงก็ยิงไม่ลงนะครับจบเกมวันนี้มีเพียง 13 แต้มโดยการยิง field goal ในภาพรวมอยู่ที่ 7% ในท้ายที่สุดฟาวเอาไปอย่างที่แอดมินตูนพูด จะมีเพียงแค่คาวายเลเนอร์ดนะครับที่จังหวะในการยิงการทำแต้มของตัวเขาเนี่ยก็ยังคงต่อเนื่อง วันนี้ก็ทำไประดับ 30 แต้ม ที่น่าชื่นชมในเกมวันนี้คือทัพสำรองครับทัพสำรอง 3 ตัวหลักของทีมเลยครับไม่ว่าจะเป็นอย่างรัสเซลเวสต์บรูกนอร์แมนพาวแล้วก็มีอเมียร์คอฟฟี่3คนนี้เนี่ยลงมาทดแทนแต้มให้กับเจมส์ฮาร์เดนให้กับพอลจอร์จได้เป็นอย่างดี ทั้ง 3 คนทำแต้มรวมกันถึง 44 แต้มนะครับมันก็เลยทำให้ยังทีมเนี่ยยังคงต่อสู้มาได้ ในช่วงท้ายเกมจริงๆแล้ว LA Clippers เนี่ยมีโอกาสไล่ได้ดีมากๆเลยนะครับพวกเขาไล่มาเหลือ 4 แต้มแต่ดันมาพลาดลูกโทษครับโอ้โหคนละลูกคนละลูกแบบนี้ครับไม่อย่างนั้นเนี่ยยิ่งบีบยิ่งกดดันให้กับ Cleveland Cavaliers ได้มากกว่านี้ ดังนั้นในเกมวันนี้เนี่ยต้องชื่นชมการเล่นของ Cleveland Cavaliers มากๆครับอย่างไรก็ตาม LA Clippers ในเวลานี้เนี่ยก็ชนะ 30 แพ้ 15 นะครับ พวกเขายังคงเป็นอันดับ 4 ของฝั่งตะวันตก ในส่วนของ Cleveland Cavaliers วันนี้มาดีเหมือนกันครับ โดยเฉพาะตัวของโดโนแวนมิเชลครับ นักกีฬาที่ส่วนตัวแอดมินเนี่ยเลือกว่าเป็นสำรองออลสตาร์อย่างแน่นอน นี่เรียกว่าล็อกเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้เขาทำไปถึง 28 แต้มกับ 12 แอสซิสต์ตลอดชีวิตการเล่นของโดโนแวนมิเชลเนี่ย ถ้าเกิดเขาสามารถทำระดับอย่างน้อยนะฮะ 25 แต้มกับ 10 แอสซิสต์ได้ ชนะ 6 เกมรวดและยังไม่เคยแพ้ใครเลย และอีกคนหนึ่งที่น่าชื่นชมนั่นคือจาเรต อาเลนครับ วันนี้ 20 แต้ม 17 rebound เป็น double double ครั้งที่ 15 ติดต่อกัน นี่ก็มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีม Cleveland Cavaliers เช่นเดียวกัน และในเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมระดับอย่างน้อยนะครับ 20 แต้ม 15 rebound ครั้งที่ 3 ของตัวเขาในฤดูกาลนี้ เอเวนโมบรีที่เพิ่งกลับมาจากการบาดเจ็บไปผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่เข่านะครับเอ็นหมอนรองกระดูกที่เข่าซ้าย ตั้งแต่ในช่วงกลางเดือนธันวาคม บัดนี้กลับมาได้แต่ยังมีเวลาจำนวนนาทีในการลงสนามค่อนข้างจำกัดอยู่ที่ประมาณ 20-24 นาที วันนี้ก็ลงไปประมาณ 21 นาทีเนี่ยนะครับเขาทำไป 10 แต้มกับ 9 rebound ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ
จริงเลยค่ะ ช่วงนี้ Cleveland Cavaliers มาดีมาก ๆ ตั้งแต่วันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมา พวกเขาชนะ 10 แพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็สำหรับเกมหน้าอีกไม่นานค่ะ วันพฤหัสนี้นะคะ ที่จะเจอกับ Detroit Pistons ค่ะ 7 โมงเช้า พวกเขาน่าจะได้ Darius Garland ในกลับมาลงสนามทำการแข่งขันนะคะ จากอาการบาดเจ็บที่กรามหักแล้วเบรกไปถึง 19 เกมค่ะ ดูแล้วเนี่ย โอ้โห จะยิ่งลงตัวแล้วก็
เต็มสูบเลยนะ
ยิ่งแข็งแกร่งเข้าไปอีกเลยค่ะ
คราวนี้ตัวหลักมากันครบ
เราไปต่อกันที่เกมต่อไปเลยค่ะ Phoenix Suns เดินทางไปเยือน Miami Heat เป็นการเจอกันครั้งที่ 2 ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะของทั้งคู่ในฤดูกาลปกติครั้งแรกเป็น Phoenix Suns ที่คว้าชัยชนะไปได้ Heat วันนี้นะคะ พวกเขายังคงใช้ Terry Rozier ค่ะ เป็นผู้เล่น 5 ตัวแรกทั้ง 2 ทีมในช่วงเริ่มเกมเนี่ยต่อสู้กันได้เป็นอย่างดี จนกระทั่ง Phoenix Suns สามารถขึ้นนำได้ในช่วงท้าย quarter แรกค่ะ แล้วก็ค่อยๆนำห่างไปเรื่อยๆ และครองเกมได้สำเร็จ แม้ว่าวันนี้นะคะเดวิดบุ๊กเกอร์เนี่ยจะยิงไม่ค่อยดี แล้วก็ไม่ได้โกยแต้มแบบที่ผ่านๆมาก็ตามไมอามี่ฮีทค่ะพวกเขาก็พยายามเต็มที่เลยนะคะ ได้ทั้งจิมมี่บัตเลอร์เทอรี่โรเชียแล้วก็ไทเลอร์ฮีโร่แต่คนอื่นเนี่ยไม่ค่อยมาก็เป็น Phoenix Suns ค่ะวันนี้ที่สามารถคว้าชัยชนะไปได้ 118-105 ปิดซีรีส์ฤดูกาลปกติชนะไป 2-0 Phoenix Suns สามารถแก้ตัวได้สำเร็จนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการแข่งขันแบบ 2 วันติดก็ตามเป็นยังไงคะเอมิเน่
การพ่ายแพ้ของ Miami Heat ในวันนี้เนี่ยนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยแพ้เป็นเกมที่ 7 ติดต่อกัน แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับแอดมินตูนเชื่อไหมครับว่านี่คือครั้งแรกของโค้ชเอริกสโปรสตาตั้งแต่ที่เข้ามาทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชเลยนะครับ
อืม อืม
ครั้งสุดท้ายที่ Miami Heat เนี่ยแพ้ระดับ 7 เกมติดนั่นคือปีฤดูกาล 2007-2008 ก่อนที่เอริกสโปรสตาจะเข้ามาทำหน้าที่ พอฟังแบบนี้เนี่ยเห็นมาตรฐานที่สูงมากๆเลยนะครับของ Miami Heat
จริงค่ะ เพราะว่า Heat เนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ นอกจากที่เขามีทีมบริหารแล้วก็ทีมโค้ชสตาฟโค้ชที่ยอดเยี่ยมแล้วพวกเขายังมี Heat Culture ค่ะไอพี่เน่อย่างที่พวกเราเคยไป NBA Finals มานะคะ และสิ่งที่รู้สึกได้จริงๆก็คือความเป็น Heat Culture จริงๆ ได้คุยกับยูโดเนสฮาสเลมแล้วเนี่ย ความเป็น Heat Culture ตุนจับใจความได้ว่าสิ่งหลักๆ แล้วเนี่ยก็คือการเสียสละค่ะการ sacrifice นะคะ ไม่เอาความสำเร็จของตัวเองเป็นที่ตั้งทำอะไรก็ได้ก็แล้วแต่เพื่อให้ความสำเร็จของทีมเนี่ยเป็นที่ตั้งเป็นหลักอันนี้ยอดเยี่ยมจริง
จริงครับ คือวันนี้เนี่ยก็พยายามทุกอย่างจริงนะครับ โดยเฉพาะในช่วง quarter ที่ 4 คือพวกเขาเนี่ยรู้ดีว่าทาง Phoenix Suns เล่น
อือฮึ
quarter ที่ 4 ไม่ดี พยายามไล่บี้แล้วก็ทำได้ดีมากๆนะครับ เพียงแต่ว่าช่องว่างในการนำของ Phoenix Suns ค่อนข้างเยอะระดับ
อืม
20 กว่าแต้ม มันก็เลยทำให้ Miami Heat เนี่ยไม่สามารถที่จะไล่ทัน เกมวันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Phoenix Suns ที่ในช่วง quarter ที่ 4 โดนทีมตรงข้ามเนี่ยทำแต้มเหนือกว่า
อืม
ที่เรียกว่า outscore เนี่ยแหละครับวันนี้ก็ตกเป็นรอง 13 แต้มได้ยังดีนะครับแม้ว่าเดวินบุ๊กเกอร์อย่างที่แอดมินตูนพูดครับวันนี้อาจจะไม่โกยแต้มถึงระดับ 40 แต้ม แต่เขาสามารถคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์คนล่าสุดมาครอง วันนี้โชว์ฟอร์มระดับ 22 แต้ม 8 rebound กับ 6 แอสซิสต์นะครับโดยที่ไม่มี turnover แม้ว่าการยิง field goal จะไม่เฉียบคมก็ตาม
อืม
แต่วันนี้คนอื่นๆในทีมเนี่ยค่อนข้างมีความสมดุลนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเควินดูแรนต์วันนี้ 20 แต้มแบรดลีย์บิลอีก 19 แต้มและมีทัพสำรองอย่างเอริกกอร์ดอนอีก 23 แต้มยิง 3 คะแนนลงไป 5 ลูกมันก็เลยทำให้มีการกระจายการทำแต้มที่ดีไม่ได้ไปแบกคนใดคนหนึ่งนะครับแม้ว่าจะทำให้สถิติของ Phoenix Suns เนี่ยสิ้นสุดลงที่ 6 เกมติด ที่มีผู้เล่นอย่างน้อย 1 คนสามารถทำระดับอย่างน้อยได้ 40 แต้มก็ตาม แต่พวกเขาสามารถคว้าชัยชนะมาได้แบบนี้ดีกว่า และเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า Phoenix Suns ที่สามารถบุกมาเอาชนะ Miami Heat ได้ แล้วก็ปิดซีรีส์ในฤดูกาลปกติชนะ 2-0 ถือว่าเป็นการชนะแบบกวาดซีรีส์ในฤดูกาลปกติเนี่ยครั้งที่2นะครับจากในรอบ 17 ฤดูกาลหลังสุด
อืม
น้อยมากๆนะครับครั้งแรกที่พวกเขาสามารถทำได้นั่นคือในปี 2021 ที่ในท้ายที่สุดแล้วทาง Phoenix Suns สามารถเข้าสู่ NBA Finals ได้ ตอนนั้น Phoenix Suns ก็มีผลงานที่พีคมากๆเลย แล้วก็เพิ่งมาเป็นครั้งนี้ในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับที่กวาดซีรีส์ในฤดูกาลปกติใส่ Miami Heat ได้ ถึงบอกว่า Miami Heat เนี่ยเป็นทีมที่มีมาตรฐานสูงมากๆครับ
จริงค่ะ แต่ว่าตอนนี้สิคะเอมิเน่ในขณะที่ไมอามี่ฮีทในแพ้ 7 เกมติดต่อกันนะคะ เขาได้ตกมาอยู่อันดับที่ 8 แล้ว ในส่วนของ Phoenix Suns ค่ะ ช่วง 10 เกมหลังสุดเนี่ยชนะไปถึง 8 เกมแพ้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้น ตอนนี้กระดึบกระดึบขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 6 ในพื้นที่ Play-off แล้วค่ะ ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลย เราไปต่อกันที่เกมต่อไปเลยค่ะ ไม่ใช่แอดมินเอเนี่ยผิดหวังคนเดียว LA Lakers ของตัววันนี้ก็โอ้โหเศร้าผิดหวังเหลือเกินนะคะ อุตส่าห์เอาชนะ Golden State Warriors มาได้เกมแห่งปีแท้ๆเลยวันนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นว่าแต่แอดมินเอคะใส่ทำไมคะเนี่ยตัวเนี้ย
ให้กำลังใจแอนโทนีเดวิสครับ
ไม่ใช่แล้วแบบเนี้ยวันนี้นะคะเดินทางไปเยือน Houston Rockets ค่ะ ถือว่าเป็นการเจอกันครั้งที่ 4 ครั้งสุดท้ายแล้วของทั้งคู่ในฤดูกาลปกติ 3 ครั้งแรกเลเกอร์ชนะ 2 ครั้งแพ้ 1 ครั้ง แต่สำหรับเกมวันนี้ค่ะ เริ่มเกมมานะคะ เราเห็นความมุ่งมั่นและความตั้งใจที่จะเล่นนะและเอาชนะที่มันแตกต่างกันเหลือเกินของเลเกอร์แล้วก็ Houston Rockets วันนี้ Houston Rockets เนี่ยมาดีมากๆเลย ทั้งเจเรนกรีนอัลเพลนเชนกุนค่ะ พวกเขาเนี่ยขึ้นนำแล้วก็ค่อยๆนำห่างไปเรื่อยๆ จบครึ่งแรกนำห่างกว่า 18 แต้ม quarter ที่ 3 ค่ะนำห่างกว่า 24 แต้ม quarter ที่ 4 บางช่วงเนี่ยนำห่างกว่า 30 แต้ม โอ้โห ดูแล้วเกมวันนี้เป็นเกมที่ปวดหัวเหลือเกินนะคะ แม้ว่า LA Lakers เนี่ยจะสามารถไล่ตามไปได้ในช่วง 4 นาทีสุดท้ายเหลือเพียงแค่ 10 แต้ม แต่ Houston Rockets ที่มาดีขนาดนี้ พวกเขาไม่ยอมปล่อยให้ชัยชนะเนี่ยลอยมือไปเด็ดขาดค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็เอาชนะไปได้ 135-119 จบซีรีส์ฤดูกาลปกติเสมอกันไป 2-2 วันนี้ค่ะมิเน่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับ LA Lakers ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้เนี่ย
คือต้องบอกจริงๆนะครับว่าในเกมวันนี้เนี่ยดูแล้ว LA Lakers เป็นอีกเกมนึงที่เขาเล่นแย่ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ เริ่มกันที่ Taurean Prince กันก่อนเลยทั้งทีมเนี่ยต้องการให้เขาเล่นเกมรับวงนอกช่วยยิง 3 คะแนนถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ Taurean Prince วันนี้ก็ทำได้ไม่ดีเลย น่าผิดหวังเช่นเคย แฟนๆหลายต่อหลายคนเนี่ยอยากจะให้จาเรตแวนเดอร์บิลที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆ ลงมาเป็นตัวจริงแทนไม่เป็นไรทางโค้ชดาวินแฮมให้เป็นตัวสำรองจาเรตแวนเดอร์บิลลงมาปุ๊บเนี่ยก็เล่นโอเคมากๆเลยนะครับแต่ดันมันหลุดครับมาหัวเสียจังหวะที่โดนดิลอนบรูคผลักด้านหลังแล้วก็ไม่ได้ฟาวล์รุนแรงอะไรแบบนั้นเนี่ยนะครับเขาก็มีการผลักกันโดนฟาวล์เทคนิคไปครั้งหนึ่งเจ้าตัวของดิลอนบรูคเนี่ยก็เดินมาผ่านหน้าเหมือนมีการพูดมีการยั่วอะไรไม่รู้หรือเปล่าเนี่ยนะครับตัวของจาเรตแวนเดอร์บิลเหมือนไปปัดไปชี้ด้านหลังหัวของดิลอนบรูคก็เลยโดนเทคนิคอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องออกจากเกมการแข่งขันไปตั้งแต่ในช่วงครึ่งแรกหลังจากนั้น
ค่ะ
LA Lakers ก็ไม่สามารถกลับมาได้เลยครับแม้ว่าเลบรอนเจมส์จะพยายามทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วนะครับวันนี้ 23 แต้มกับ 10 แอสซิสต์เป็น double double มีความกระตือรือร้นทั้งเกมรุกและเกมรับมากกว่านักกีฬาหลายต่อหลายคนในทีมด้วยซ้ำไปแต่สิ่งที่เซ็งมากๆเลยก็คือวันนี้เนี่ยทางทีมใช้เวลาในการลงสนามของตัวเขาระดับ 37 นาที
อือฮึ
ทั้งที่ในช่วง quarter 4บางช่วงเนี่ยตามระดับ 30 แต้มเหมือนอาจจะเห็นว่า run ชุดใหญ่นะ 20-5 กลับมาเหลือ 10 แต้มเนี่ยอาจจะมีลุ้น comeback ก็เลยให้เลบรอนลงเล่นต่อแต่ในท้ายที่สุดก็ไม่สามารถกลับมาได้มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าเปลืองเวลาเลบรอนยังไงไม่รู้ครับเช่นเดียวกับแอนโทนีเดวิสนะครับวันนี้ทำไป 23 แต้มแต่การเล่นทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับของตัวเขาเนี่ยเหมือนช้าไปจังหวะหนึ่งเหมือนเหนื่อยๆเหมือนสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์เรายังไม่รู้เลยนะครับว่าในเกมวันพรุ่งนี้เป็นเกมการแข่งขันแบบ2วันติดเจอกับแอตแลนตาฮอคส์เนี่ยทางทีมจะให้แอนโทนีเดวิสลงสนามด้วยหรือเปล่า
ขอเสริมให้มินเอนิดนึงนะคะในฤดูกาลนี้ค่ะเราก็รู้สึกนะว่า AD เนี่ยพยายามเต็มที่มากๆพยายามจะลบคำสบประมาทต่างๆเกี่ยวกับเรื่องอาการบาดเจ็บแล้วก็จำนวนนาทีในการลงสนามทำการแข่งขันของเขาแล้วก็ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเขาทำได้ดีมากๆนะคะฤดูกาลนี้ค่ะเขามีจำนวนนาทีในการลงสนามทำการแข่งขันเป็นอันดับ
ครับ
3 ของลีกนะคะที่ 1,651 นาที เป็นรองแค่โคบี้ไวท์ค่ะ กับเดมาเดโรซานของชิคาโกบูลเท่านั้นเอง AD นี่ก็ตั้งใจเต็มที่แล้วจริง
จริงครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเห็นกันชัดเจนจริงๆนะครับว่าเขามีปัญหาบาดเจ็บ ตั้งแต่ในเกมที่เจอกับ Golden State Warrior เนี่ยก็บริเวณโคนขาหนีบเนาะต้องออกจากเกมการแข่งขันไปแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
และยังมีเรื่องของสะโพกอีกเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่แฟนๆ LA Lakers กังวล กลัวว่าเดี๋ยวยิ่งเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยฤดูกาลดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จะเข้าเพลย์ออฟจะเข้าเพลย์อินเนี่ยสภาพร่างกายของ AD กับเลบรอนจะเป็นยังไงครับ
นั่นน่ะสิ ใช่ค่ะ
และคนที่น่าผิดหวังมากไปกว่านั้นครับในเกมวันนี้คือออสตินรีฟวันนี้เนี่ยเจ้าตัวมีแค่ 8 แต้มนะครับแต่การยิงการเล่นเกมรับเนี่ยวันนี้ออสตินรีฟสเปะสปะมาไม่ดีเลยครับในฤดูกาลนี้ในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยคือออสตินรีฟเนี่ยแฟนๆคาดหวังว่าเขาจะต้องดีกว่านี้จากในฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วไปเล่นที่FIBA World Cup เนี่ยก็ดูดีมากๆเลย แต่กลับกลายเป็นว่าพอมาในฤดูกาลนี้ยังดูแกว่งๆพอบทจะดีก็ดีนะครับ
อือฮึ
พอบทจะไม่ดีก็หายไปจากเกมเลย การยิง 3 คะแนนตัวจริงตัวสำรองเนี่ยห่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่คือปัญหาของออสตินรีฟเช่นเดียวกับดีโลในวันนี้เนี่ยแม้ว่าจะทำไป 23 แต้ม ช่วง quarter แรกเนี่ยกดคนเดียวรัวๆ4ลูกแรกเนี่ยลงหมดเลยทำไป 12 แต้ม แต่หลังจากนั้นยิง field goal ตลอดทั้งเกมหลังจากนั้นลงไปเพียงแค่ 4 ลูก ถ้าเกิด 2 คนนี้นะครับทั้งออสตินรีฟทั้งดีแอนเจโลรัสเซลเนี่ยสามารถมีเกมยิงที่ดีกว่านี้ได้เนี่ยดีไม่ดี LA Lakers อาจจะ comeback กลับมาได้ก็เป็นไปได้ครับ
ใช่ค่ะ แล้วมากไปกว่านั้นนะคะ เพื่อนๆในช่วงจบเกมแล้วอะค่ะ ที่เราได้เห็นสัมภาษณ์ของเลบรอนเจมส์เรารู้เลยว่าตัวเขาเองเนี่ยหงุดหงิดกับการฟาวล์ของดิลลอนบรูคมากๆ
ใช่
คือดูแล้วแบบตั้งใจแล้วหนักจริงๆนะคะเอมิเน่
โดนอัดหน้า
พอใช่ค่ะ พอเวลานักข่าวถามค่ะ เกี่ยวกับดิลลอนบรูคเลบรอนเจมส์บอกว่า next question
ไม่อยากตอบ
ไม่อยากตอบไม่อยากพูดถึงค่ะ ขอคำถามต่อไปเลยได้ไหม เช่นเดียวกับแอนโทนีเดวิสนะคะ ที่เขาไม่พอใจดิลลอนบรูคค่ะที่ไปผลักหลังของจาเรตแวนเดอร์บิลนะคะก็มีอาการหัวเสียแล้วก็หลุดเทคนิคไปค่ะ
ใช่ครับ แต่จุดนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยตัวของจาเรตแวนเดอร์บิลก็ถือว่าพลาดนะครับ เพราะว่าเหมือนไปเข้าเกมของดิลลอนบรูคเขาควรจะต้องอยู่กับเกมครับ
จริง
ไม่ต้องไปสนใจเล่นกันต่อ
อือ
พอจาเรตแวนเดอร์บิลออกไปปุ๊บ LA Lakers เรียบร้อยเลย ในจุดนี้ต้องให้เครดิตการเล่นของ Houston Rockets มาก ๆ นะครับ โดยเฉพาะในเกมวันนี้เนี่ย
อือฮึ
จาเรนกรีนเนี่ยถือว่ามีผลงานที่ครบเครื่องและก็ดีมาก ๆ นะครับ วันนี้เนี่ยเขาทำไป 34 แต้ม 12 rebound กับ 7 assist 12 rebound เนี่ยถือว่าเป็น rebound ที่มากที่สุดในชีวิตของตัวเองด้วย และก็ถือว่าเป็นการ rebound อย่างน้อย 10 ครั้งเนี่ย2เกมติด เขาบอกเลยว่าโค้ชอิเมอุโดกาที่เพิ่งเข้ามาทำหน้าที่ในฤดูกาลนี้เนี่ยต้องการพัฒนาตัวเขาให้ทำประโยชน์ให้กับทีมเนี่ยในส่วนอื่นๆด้วยไม่ใช่แต่การทำแต้มอย่างเดียว
อือฮึ
ตอนนี้ก็คือการ rebound เนี่ยนะครับที่เห็นว่าเจเรนกรีนเนี่ยเขาพยายาม ซึ่งก็ถือว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่อิเมอุโดกาเขาพยายามทำเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับแต่คนที่ยังคงมีฟอร์มที่น่าประทับใจอย่างต่อเนื่องนะครับนั่นคืออัลฟาเรนเชนกุนที่ก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของทีมอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับในเกมวันนี้ก็ครบเครื่องเช่นเคยครับ31 แต้ม 12 rebound กับ 7 แอสซิสต์หย่อนไปนิดๆหน่อยๆนะครับจะเป็น
อือฮึ
triple double ทั้ง 2 คนเลย การเล่นในบ้านของ Houston Rockets เนี่ยดีจริงๆนะครับโดยเฉพาะอัลฟาเรนเชนกุน
อือฮึ
การเล่นในบ้านในช่วง 4 เกมหลังสุดเนี่ยผลงานดีมากๆเลยนะครับและจาบรีสมิธจูเนียร์นะครับที่เบรกไป 4 เกมก่อนหน้านี้เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าซ้ายเกมวันนี้ก็กลับมาแล้วครับทำไป 18 แต้มกับ 9 rebound นี่ก็เยี่ยมเช่นเดียวกันหากไปดูในส่วนของทัพสำรองวันนี้ได้แคมวิทมอร์ครับโอ้โหมาเป็นชุดเลยกดไป 20 แต้มเราเห็นทั้งการยัดห่วงนะครับวันนี้เนี่ยพยายามจะยัดห่วงใส่เลบรอนเจมส์ด้วยซ้ำไปถ้าเกิดโดนอัดยัดห่วงปุ๊บลงไปลูกนั้นเนี่ยโหเสียไปเลยแล้วก็ยังมาได้การเล่นของตัวดิรอนบรูคเนี่ยแหละครับอย่างที่บอกแม้ว่าตัวของเขาเนี่ยจะมีการยั่วประสาททีมตรงข้ามนะครับแต่การเล่นของดิรอนบรูคเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญให้กับฮิวสตันร็อกเก็ตจริงๆไม่ว่าจะเป็นการยิงทั้ง 2 และก็ 3 คะแนนนะครับวันนี้ทำไป 17 แต้มการเล่นเกมรับตัวของเขาก็ยังคงทำได้ดีครับมีผลกับทีมมากๆ
และแล้วค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะ LA Lakers ค่ะก็กลับมามีผลงาน 50% อีกครั้งหนึ่งขึ้นขึ้นลงลงอีกตามเคยค่ะ ให้แฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยบริหารหัวใจกันต่อไปอยู่ในอันดับ 9 นะคะในพื้นที่ Play In ในขณะที่ Houston Rockets ค่ะตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 11 หลุดพื้นที่ Play In แต่ว่าก็ห่างแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะคะ
ครับ
ทีนี้เราไปดูเกมเปิดตัวหัวหน้าโค้ชคนใหม่ด็อกริเวอร์กับทีม Milwaukee Bucks เดินทางไปเยือน Denver Nuggets ถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกนะคะ จาก 2 ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติ เริ่มเกมมาเป็น Milwaukee Bucks ค่ะที่มีการยิงที่ดีแล้วก็มีเกมที่ดีนะคะพวกเขาออกนำไปก่อนเลย 20-8 ก่อนที่ Nuggets เนี่ยจะมาไล่ทันค่ะ
ครับ
และหลังจากนั้นนะคะ ทั้ง 2 ทีมก็สู้กันแบบสูสีมากๆ Bucks เนี่ยมันหลุดในช่วงท้าย quarter ที่ 3 นิดนึงค่ะ ก่อนที่พวกเขาจะมาไล่ทันในช่วงกลาง quarter สุดท้าย Nuggets ได้การเล่นร่วมกันที่ดีของทั้งนิโคลาโยคิชและก็จามาลเมอร์รีพวกเขา run ในช่วงท้ายเกม 8-0 บัคส์พยายามสุดใจแต่ก็ไม่ไหวจริงๆค่ะ เป็นเดนเวอร์นักเก็ตนะคะที่รักษาเกมในบ้านคว้าชัยชนะไปได้ 113-107 ขึ้นนำซีรีส์ฤดูกาลปกติ 1-0 นี่เราถือว่าเป็น preview NBA Final อีกคู่หนึ่งก็ว่าได้เลยนะคะเอมิเน่เสมอกันกว่า
ครับ
12 ครั้งผลัดกันนำผลัดกันตามกว่าอีก 9 ครั้ง โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายแทนด็อกริเวอร์นะครับที่ขึ้นมาเป็นหัวหน้าโค้ชเกมแรกวันนี้แหละแล้วก็ต้องมาเจอกับแชมป์เก่าอย่างเดนเวอร์นักเก็ตเพราะว่าเดนเวอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่แน่นมากๆเลยก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วทางแฟนๆของเดนเวอร์เนี่ยเขาก็ลุ้นอยู่นะครับว่าวันนี้จะได้ชมยานิสอันเทโตกุมโปหรือเปล่าเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ค่อยสบายก่อนที่จะลงทำการแข่งขันก็มีการมาวอร์มมาทดสอบร่างกายนะครับถ้าเกิดวันนี้ยานิสไม่ได้ลงเนี่ยเท่ากับว่า2เกมนี้เนี่ยแฟนๆของเดนเวอร์เนี่ยพลาดโอกาสได้รับชมผู้เล่นที่ระดับผลงาน MVP นะครับเกมก่อนหน้านี้ก็เป็นโจเอล เอมบีดไม่ได้ลงทำการแข่งขันแต่วันนี้ยังโชคดีครับยานิสตัดสินใจลงแต่ในเกมวันนี้ก็ดูตัวของเขาเนี่ยไม่ค่อยคึกไม่ค่อยแบบเหมือนปกตินะครับแม้ว่าผลงานจะยังคงเฉียบอยู่ก็ตามครับวันนี้ทำไป 29 แต้ม 12 rebound เป็น double double แต่ภาพรวมความคึกอย่างที่บอกครับวันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่พญากวางแบบขนาดนั้นคริสมิดเดิลตันบรูคโลเปสเนี่ยถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองดีมากๆนะครับวันนี้บรูคโลเปสเนี่ยยิง 3 คะแนนดีสร้างความปวดหัวให้กับนิโคลาโยคิชในการยิง 3 คะแนนมากๆเลยคริสมิดเดิลตันยิงระยะกลางทำแต้มเสริมให้กับยานิสเต็มที่มากๆเลยน่าเสียดายอยู่นิดเดียวเองครับถ้าเกิดมาลีกบีสลีย์วันนี้มีการยิง 3 ที่เฉียบคมกว่านี้ วันนี้เขาเลยยิงไป 7 ครั้งลงไปลูกเดียวเอง เช่นเดียวกับเดเมียนเลเลอร์ดนะครับถ้าเกิด 2 คนนี้เนี่ยมีการยิงที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็มีแต้มที่มากกว่านี้อีกสักหน่อยเนี่ยวันนี้ยิ่งโหดยิ่งสูสีกว่านี้มากๆเลยครับในจุดนี้ก็ต้องให้เครดิตการเล่นเกมรับของเดนเวอร์นักเก็ตส์มากๆนะครับพวกเขาป้องกันวงนอกดีมาก ช่วยกันซ้อนช่วยกัน rebound เกมรับดีจริงๆ หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยด็อกริเวอร์ก็มาให้สัมภาษณ์นะครับเขารู้ดีครับว่าทีมมิลวอกกี้บัคส์เนี่ยคือทีมที่ต้องการคว้าแชมป์สถานเดียว ในฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าเป็นการทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชฤดูกาลที่ 25 ของตัวเขานะครับก่อนหน้านี้เจ้าตัวโดนไล่ออกมาจากซิกเซอร์สแล้วก็ไปทำหน้าที่เป็นผู้บรรยาย
อ่าฮะ
ก่อนที่จะได้รับโอกาสนะครับมาเป็นหัวหน้าโค้ชอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งตัวของเขาก็รู้ดีนะครับว่าทั้งผู้เล่นในทีมเนี่ยแล้วก็ตัวเขาเนี่ยยังคงต้องใช้เวลาอีกนิดนึงครับในการปรับหาร่วมกัน แต่เขาก็เชื่อว่าทุกคนในทีมของ Milwaukee Bucks เนี่ยพร้อมที่จะเดินหน้าไปด้วยกัน เพราะว่าเป้าหมายมีอยู่อย่างเดียวครับนั่นคือการคว้าแชมป์อย่างที่บอก
ก็น่าเห็นใจด็อกริเวอร์นะคะเกมแรกค่ะ
จริง
เปิดตัวกับทีมใหม่เนี่ยก็เจอทีมระดับแชมป์เลย แล้ววันนี้นิโคลาโยคิชเนี่ยก็จัดหนักให้เลยค่ะ triple double นะคะ 25 แต้ม 16 rebound กับอีก 12 assist ค่ะ เป็น triple double ครั้งที่ 14 ของตัวเองในฤดูกาลนี้ เจอยานิส 4 เกมหลังสุดนี้กวาดเรียบเลยนะคะทั้ง 4 เกมค่ะ
ใช่ครับ จามาลเมอร์รี่ในเกมวันนี้ก็เด็ดเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ทำไป 35 แต้มกับ 5 แอสซิสต์การเล่นแบบ two man game ครับ เล่นร่วมกับนิโคลาโยคิชเนี่ยก็ยังคงร้ายกาจนะครับ ไม่ได้แต้มก็ได้ฟาวล์วันนี้จามาลเมอร์รี่ยิงลูกโทษดีจริงๆ พลาดไปเพียงแค่ลูกเดียว ในฤดูกาลนี้ยามใดก็ตามนะครับที่จามาลเมอร์รี่เนี่ยมีการทำระดับอย่างน้อยได้ถึง 30 แต้มเดนเวอร์นักเก็ตยังไม่แพ้ใครเลย นี่คือสิ่งที่น่ากลัวเหลือเกินนะครับ คือนิโคลาโยคิชเนี่ยเป็นแกนหลักสำคัญเป็นหัวใจของทีมทุกคนทราบกันดี แต่การที่เดนเวอร์นักเก็ตจะไปได้ไกลแค่ไหนเนี่ยตัวของเจมาลโมรีเนี่ยถือว่าเป็นกุญแจสำคัญมากๆเลย แม้กระทั่งตัวของนิโคลาโยคิชเองก็ยังเคยออกมาบอกเลยนะครับ และเชื่อเหลือเกินว่า play สำคัญ play ที่แฟนๆหลายต่อหลายคนเนี่ยให้เป็น play of the game ก็ว่าได้นะครับ นั่นคือจังหวะ 24 วินาทีสุดท้ายนี่แหละ ที่เดเมียนเลลุยเข้าไปจะวางบอลแอรอนกอร์ดอนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยกระโดดวัดเข้าไปกดคาแป้นเลยครับโอ้โหลูกนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลย ถ้าเกิดเดมเลลงไปเนี่ย ทางมิลวอกกี้บัคก็จะตามเหลือเพียงแค่ 3 แต้มสร้างความกดดันให้กับเดนเวอร์นักเก็ตพอบล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ยปัดไปปัดมาบอลไปโดนเดมจังหวะที่อยู่บริเวณเส้นออกนอกสนามอยู่นะครับก็เลยกลายเป็นทางเดนเวอร์ได้ครองบอลหลังจากนั้นก็ประคองตัวนะครับเก็บฟาวล์ยิงลูกโทษต่อไปแล้วก็เอาชนะไปได้ เกมวันนี้เนี่ยอึดอัดเหมือนกันครับ
ค่ะ แล้วก็ชัยชนะวันนี้นะคะ ประกอบกับที่ OKC Thunder เนี่ยแพ้ต่อ T-Wolves ทำให้ Denver Nuggets ขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ของฝั่งตะวันตกแล้วค่ะ โหดร้ายเช่นเคยกับฤดูกาลที่ผ่านมาเลยค่ะเอมิเน่ทีนี้สำหรับเกมที่เหลืออยู่ในวันนี้ละค่ะเอมิเน่มีผู้เล่นคนไหนที่แบบเด็ดๆ
ใช่
มาเล่าให้เพื่อนฟังบ้าง
ต้องยกให้กับการกลับมาของเบนซิมมอนส์นะครับตัวของเขาเนี่ยเบรกไปกว่า 37-38 เกมเลยนะครับตั้งแต่วันที่
อืม
6 พฤศจิกายน เนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่บริเวณหลังครับเหมือนเป็นกดทับเส้นประสาทอะไรสักอย่างนึงนะครับแต่ตอนนี้เขากลับมาแล้ว และเพื่อนๆลองดูผลงานของตัวเขาในวันนี้นะครับวันนี้ทำไป 11 แต้ม 8 rebound กับ 11 แอสซิสต์ครับหย่อนไปเพียงแค่2 rebound เท่านั้นเองนะครับจะเป็น triple double ที่น่าสนใจก็คือวันนี้เนี่ย field goal ระดับ 100% เลยนะครับไม่พลาดเลย แล้วก็ไม่มี turnover เลย
โอ้โห
สุดยอดนะ
ดีใจมากๆเลยที่เบนซิมมอนส์จะสามารถกลับมีผลงานได้แบบนี้เป็นแฟนเนี่ยรอชมอยู่ไงไม่แน่
ไม่น่าเชื่อ จริงครับ จากการลงสนามทั้งหมด 18 นาทีนะครับเขากลายเป็นนักกีฬาคนที่
อ่าฮะ
4 ในรอบ 10 ปีหลังสุด
ค่ะ
ที่มีเกมระดับอย่างน้อยนะครับ 10 แต้ม 5 rebound กับ 10 แอสซิสต์ด้วยการยิง field goal ระดับ 100% และก็ไม่มี turnover อีก 3 คนก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีจิมมี่บัตเลอร์นะครับในปี
อือฮึ
2017 และก็นิโคลาโยคิชในปี 2018 แล้วก็จอร์แดนแม็กลาฟลินนะครับปี 2022 ก่อนที่จะมาเป็นตัวของเบนซิมมอนส์ในเกมวันนี้เนี่ยแหละครับโอ้โหวันนี้เนี่ยผลงานประทับใจ แม้กระทั่งจาร์กวอลนะครับหัวหน้าโค้ชยังชื่นชมเลยบอกวันนี้ประทับใจเบนซิมมอนส์เหลือเกิน
ค่ะ
และในท้ายที่สุดเขาคือคนที่มีส่วนสำคัญมาก ๆ เลยนะครับที่ทำให้บรุกลินเนสเนี่ยสามารถถล่มเอาชนะยูทาห์แจ๊สไปนะครับ
อ่าฮะ
147-114 ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อจริงๆก็ดีแล้วล่ะค่ะที่เบนซิมมอนส์เป็นแบบนี้ก็ขอให้เขานะคะรับความมั่นใจกลับมาสักทีนึงนะ
สาธุ
เรียกความมั่นใจกลับมาแล้วก็ให้มีผลงานแบบนี้ไปตลอดเลยค่ะขยับไปค่ะโดเมนทัสซาโบนิสวันนี้ไม่ธรรมดาเลยค่ะทำไปทั้งหมด 20 แต้ม 26 rebound กับอีก 5 แอสซิสต์ด้วยการยิง field goal 90.9% 26 rebound เนี่ยถือเป็นการ rebound มากที่สุดในชีวิตการเล่นของเขาเลยนะคะพาทีมเอาชนะเมมฟิสกริซลี่ไปได้อย่างที่ควร 103-94 ไม่รู้ว่าวันนี้โดเมนทัสซาโบนิสคืออยู่ใต้แป้นตลอดเลยป่ะคะไม่แน่
บอกแล้วครับว่า
จัดไป 26 rebound เนี่ย
คนนี้เนี่ยเป็นอีกคนที่เอเลือกว่าติด
อ่าฮะ
All Star ตัวสำรองถูกไหมเดี๋ยวมาลุ้นกันดูว่าจะติดหรือเปล่า
ค่ะ
คนเดียวเนี่ย rebound มากกว่าตัวที่คนที่เหลืออยู่ของทีม Sacramento Kings ทุกคนเลยนะครับ
ใช่
ไม่น่าเชื่อเลยว่าเป็นเครื่องจักรในการทำ double double ที่สุดยอดมากๆเลย
คือจริงๆอ่ะเขาเป็นเซนเตอร์ที่ undersize ด้วยนะคะแต่ว่าสามารถ
ใช่
rebound ได้ขนาดนี้ชื่นชมมาก
จริงครับ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นคือลูกาดอนชิชครับ
ๆอ่ะฮะ
วันนี้เนี่ยทำไปถึง 45 แต้ม 9 rebound กับ 15 แอสซิสต์นะครับขาดไปเพียงแค่ rebound เดียวเท่านั้นเอง
อ่าฮะ
ไม่อย่างนั้นก็จะเป็น triple double แล้ว และเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าลูก้าในวันนี้เนี่ยกลายเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของ NBA ที่มีเกมระดับอย่างน้อยนะครับ 45 แต้มกับ 15 แอสซิสต์มากกว่า 1 ครั้ง ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนนะครับ
อืม
15 แอสซิสต์เนี่ยมี แต่คนที่
ค่ะ
15 แอสซิสต์และจะทำ 45 แต้มด้วยเนี่ยยังไม่มีเยอะขนาดนั้น ลูก้าเนี่ยในช่วง 5 เกมหลังสุด 4 เกมหลังสุดเนี่ยค่าเฉลี่ยของตัวเขาคือ triple double ระดับ 40 แต้มเลยนะครับ เล่นร่วมกับทิมฮาร์ดเวย์จูเนียร์เล่นร่วมกับเดริกไลฟ์ลีย์วันนี้เดริกไลฟ์ลีย์เนี่ยก็ยอดเยี่ยมมากๆทำแต้มมากที่สุดในชีวิต
อ่าฮะ
ในท้ายที่สุดยื้อเอาชนะออร์แลนโดแมจิกไปได้แบบหวุดหวิดมากๆเลยนะครับ 131-129
ขยับไปดูทีวูฟบ้างค่ะ วันนี้พวกเขาก็ยอดเยี่ยมนะคะ บุกเอาชนะ OKC Thunder คาบ้าน 107-101 เสมอซีรีส์ฤดูกาลปกติกันไป 2-2 ค่ะ ทีวูฟตอนนี้กลับเข้ามายืนเป็นอันดับหนึ่งของฝั่งตะวันตกได้อีกครั้งนะคะ
อืม
และก็ยังไม่พอค่ะ พวกเขาเป็นทีมที่มีเกมรับอันดับหนึ่งของลีกอยู่ตอนนี้ด้วยค่ะ
อืม
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปดูตารางอันดับกันซะหน่อยค่ะเพราะดูแล้วเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนกันพอสมควรเลยนะคะ
ใช่
ในฝั่งตะวันออกค่ะ 3 อันดับแรกยังคงเหมือนเดิม Boston Celtics Milwaukee Bucks แล้วก็ Philadelphia 76ers แต่อันดับ 4 5 6 มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยค่ะ เป็น New York Knicks Cleveland Cavaliers และก็ Indiana Pacers ในฝั่งตะวันตก 3 อันดับแรกที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือ Minnesota Timberwolves Denver Nuggets และก็ OKC Thunder ส่วน 4 5 6 ค่ะก็คือ LA Clippers Sacramento Kings และก็ Phoenix Suns โอ้โห วันนี้เหนื่อยเลยค่ะพี่เน่หลายคู่เหลือเกินค่ะ จัดให้เพื่อนๆครบถ้วนแล้วก็มันหลายคู่มากๆเลยนะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆดูเกมวันนี้แล้วค่ะ ผิดหวังสมหวังอย่างไรบ้างคอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆจากพวกเราทั้งคู่อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือจีได้ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แต่ตูนะผิดหวัง
ทั้งผิดหวังและสมหวัง